โรงเรียนบ้านนาน้อย เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดกลาง มีจำนวนนักเรียน สามร้อยสามสิบหก คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา ยี่สิบหก ท่าน ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อย หมู่ สิบสอง ตำบลเหล่าพัฒนา อำเภอนาหว้า จังหวัดนครพนม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขต สอง บริหารงานโดยนายชิราวุฒิ บุพสิริ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาน้อย นายศิวกร ตั้งจิตตาภรณ์ รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาน้อย โรงเรียนบ้านนาน้อยเล็งเห็นความสำคัญของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยมีการกำหนดแนวทางเกี่ยวกับระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา ไว้ในแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการ และมาตรการป้องกันความปลอดภัย และเผชิญเหตุในสถานศึกษา โดยมีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านนาน้อย มีการวิเคราะห์สภาพปัญหาตามรูปแบบการ SWOT Analysis เพื่อทราบจุดเด่น จุดควรพัฒนา โอกาส และอุปสรรค โดยมีภาคีเครือข่ายประกอบด้วย คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้นำชุมชน ผู้ปกครอง องค์กรภายนอก ผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ในการกำหนดแนวทางดูแลระบบช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านนาน้อย มีรูปแบบการดำเนินงานตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ด้วย W-CARE model โดยมีรายละเอียดดังนี้ W Willingness การสร้างความตระหนักความสำคัญของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยในสถานศึกษา ให้กับคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อสร้างความทุ่มเท เต็มใจ เต็มที่ในการดำเนินงานช่วยเหลือนักเรียน C Care การศึกษา รวบรวมข้อมูล และนำมาสังเคราะห์นักเรียนเป็นรายบุคคล เพื่อรู้จักและสามารถคัดกรองนักเรียนตามกลุ่มต่างๆ ได้อย่างถูกต้อง A Action การลงมือส่งเสริม พัฒนานักเรียนในกลุ่มที่วางใจ ป้องกันและแก้ไขปัญหาในกลุ่มที่ห่วงใยและกลุ่มใกล้ชิด R Reflect ผู้เกี่ยวข้องดำเนินการติดตาม สะท้อนผลการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน E Evaluation ผู้บริหาร คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ประเมินผลสรุปและรายงานผล และนำผลการดำเนินงานไปปรับปรุงพัฒนาต่อเนื่องอย่างเป็นระบบ มีรายละเอียดขั้นตอนการดำเนินงาน ดังนี้ ขั้นที่ หนึ่ง ขั้นรู้จักนักเรียน คุณครูที่ปรึกษาดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยเป็นการพูดคุย เยี่ยมบ้าน ประเมินความประพฤติ พฤติกรรม และจัดเก็บข้อมูล เป็นสารสนเทศเพื่อนำมาสังเคราะห์ต่อไป ขั้นที่ สอง คัดกรองนักเรียน ครูที่ปรึกษานำผลสารสนเทศของนักเรียนมาคัดกรองด้วยวิธีที่หลากหลายอย่างเหมาะสม โดยมีการประเมินด้วยการสังเกต การสัมภาษณ์ มีการจำแนกนักเรียนออกเป็น สาม กลุ่มคือ กลุ่มวางใจ ห่วงใย และกลุ่มใกล้ชิด ขั้นที่ สาม การส่งเสริมพัฒนา หลังจากคัดกรองนักเรียนเรียบร้อยแล้ว จะมีการนำข้อมูลส่งต่อเพื่อประสานงานกับหน่วยงานภายในและภายนอก ในการส่งเสริมพัฒนาด้วยกิจกรรมต่างๆ ในกลุ่มวางใจ เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้เกิดความรู้ ทักษะ และมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามเป้าหมายของการจัดการเรียนรู้ ขั้นที่ สี่ การป้องกันและแก้ไขปัญหาในกลุ่มห่วงใยและกลุ่มใกล้ชิด จะมีการนำข้อมูลส่งต่อเพื่อประสานงานกับหน่วยงานภายในและภายนอก ในการป้องกันและแก้ไขปัญหา เพื่อยับยั้งความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้น ขั้นตอนที่ ห้า การส่งต่อภายในและภายนอก การส่งต่อภายในเป็นการส่งต่อในหัวหน้าระดับชั้น คุณครูประจำชั้น หัวหน้าระบบงานดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหาตามความเหมาะสม การส่งต่อนักเรียนภายนอก เป็นการประสานความร่วมมือจากหน่วยงานภายนอก ในการแก้ไขปัญหาที่รุนแรง มีโรงพยาบาลประจำตำบล สถานีตำรวจ หน่วยงานในท้องถิ่น ร่วมกับโรงเรียนและผู้ปกครองในการแก้ไขปัญหาเหล่านี้ ผลจากการดำเนินงาน นักเรียนกลุ่มเสี่ยงกลุ่มมีปัญหามีจำนวนลดลง นักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาและชั้นมัธยมศึกษาจบการศึกษาทุกคน ไม่มีนักเรียนออกกลางคัน นักเรียนประสบผลสำเร็จในด้านทักษะวิชาการ ในการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้เหรียญทองชนะเลิศ รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง รองชนะเลิศอันดับสอง เหรียญเงิน เหรียญทองแดง รวมทั้งสิ้น เจ็ดสิบหก คน คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบสองจุดหกสอง ของนักเรียนทั้งหมด ปัจจัยความสำเร็จของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนด้วย W-CARE Model เกิดจากผู้บริหารและครูมีวิสัยทัศน์ร่วมกัน มีเป้าหมายที่ชัดเจน มีความเป็นผู้นำ มีความตั้งใจในการช่วยเหลือนักเรียน ชุมชนผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ให้การยอมรับเชื่อมั่น และสนับสนุนทุกกิจกรรมของโรงเรียน